จากคลิปที่แล้วเราได้คำนวณพื้นฐานไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคำนวณนะคะ ด้วยสูตรอีกลักษณะหนึ่งนะคะที่จะมีเรื่องของการ คิดเปอร์เซ็นต์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ นักเรียนสร้างตารางนี้ออกมานะคะแล้วก็เติมสีสันอะไรให้หน้าตาออกมาเหมือนครูได้เลยนะคะเสร็จแล้วนักเรียนสังเกตตัวนี้นะคะจากคลิปที่แล้วเราก็เจอนะคะเราแก้ปัญหาโดยการ คลิกเมาส์ค้างที่ คอลัมน์ C แล้วก็ลากไปหรือลองอีกวิธีหนึ่ง double click ก็ได้นะคะ double click ที่คอลัมน์ C ก็จะขยายคอลัมน์ออกมาให้เรานะคะตรงนี้เป็น ตัวค่าหลักพันที่มีจุดทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ มาดูการคำนวณเลยนะคะ ช่อง รวมขายนะคะจะได้ผลลัพธ์ออกมาจากการคำนวณด้วยจำนวนนะคะคูณด้วยราคาต่อคันนะคะอันนี้ต่อคันเนาะ คันไหม คันสิ นะคะคันค่ะนะคะเสร็จแล้วให้ นะคะนักเรียนทำการคำนวณด้วยขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะเสร็จแล้วเรียนเอาเมาส์คลิกที่ จำนวนนะคะ จักรยานยนต์ยามาฮ่านะคะ30คันนะคะคูณด้วยนะคะราคาต่อคันนะคะก็จะเป็นเท่ากับ B2 คูณ C2 นะคะได้แบบนี้นักเรียนก็ enter นะคะซึ่งหลักการคูณด้วยสูตรหรือฟังก์ชันสูตรนี้นะคะนักเรียนได้ทำจากได้ศึกษาคลิปที่แล้ว มาแล้วนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูด้วยนะคะครูจะ auto run สูตรเลยนะคะปึ๊บ มันก็จะได้ออกมาแบบนี้นะเราก็จะได้ ช่องรวมขายเรียบร้อยมาดู VAT 7% นะคะ VAT 7% เกิดจากช่องรวมขายคูณด้วย 7% ช่องรวมขายคูณด้วย 7% เริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะเสร็จแล้วเอาเมาส์คลิกที่ช่องรวมขายนะคะคูณด้วย 7% เองก็เขียนเลยพิมพ์เลย 7% หน้าตาแบบนี้นะคะก็จะเป็นเท่ากับ D2 คูณ 7% ก็ enter นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ของ รถจักรยานยนต์นะคะ ยามาฮ่ามาเรียบร้อยนะคะครูก็ auto run ฟังก์ชัน auto run สูตรนะคะเขาเรียกว่าสูตรนะคะฟังก์ชันกูยังไม่ได้สอนนะก็จะได้แบบนี้ double click ดูนะคะมันก็จะเป็น Honda ค่ะเท่ากับ D3 ก็คือช่องนี้ค่ะคูณด้วย 7% นะคะมาดูของ Suzuki ค่ะก็ เท่ากับ D4 ค่ะ D4 นะคะคูณด้วย 7% มาดู Kawasaki ค่ะ double click ค่ะก็เท่ากับ D5 นะคะ D5 D5 นะแถบที่5นะคะคูณด้วย 7% นะคะ Enter นี่คือผลลัพธ์ของ VAT 7% มาดูช่องรวมเงินค่ะรวมเงิน รวมเงินเกิดจากอะไร รวมขายบวก VAT 7% ช่องรวมขายช่องนี้ค่ะเนี่ยนะคะ บวกด้วย VAT 7% คือช่องนี้นะคะ นักเรียนก็ เริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ รวมขายบวกค่ะ กดเครื่องหมายบวก แล้วก็ VAT 7% เสร็จแล้ว Enter ค่ะ นะคะ เจอแบบนี้ ดับเบิลคลิกได้เลย หรือขยายออกไปด้านข้างด้วยการคลิกเมาส์ค้าง กดดับเบิลคลิกนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ของ รวมเงินออกมานะคะครูก็ auto run นะคะ สูตรได้เลยปึ๊บเพื่อความรวดเร็วนะคะ ถัดมานะคะ ส่วนลด 2% นะคะ เกิดจากอะไร เกิดจากรวมขายค่ะ ช่องรวมขายคูณด้วย 2% นะคะ คูณด้วย 2% มาดูกัน เท่ากับ รวมขายคูณด้วย 2% เราก็ใส่ 2% ลงไปนะคะ ง่ายนิดเดียวนะ รวมขายก็อยู่ที่ D2 ค่ะนะคะ Enter นะคะ ได้ส่วนลดไป 31,200 บาทนะคะ ครูก็ Auto Run สูตรเหมือนเดิมนะคะ นั้น ช่องรวมเงินจะเป็นช่องที่ เป็นรวมราคานะคะ รวมราคาทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วในช่องส่วนลดเนี่ยเราใช้ช่องรวมขายนะคะ คูณด้วย 2% นะคะ มาดูรวมผลลัพธ์ค่ะ รวมรายรับ รวมรายรับ ดูรวมรายรับนะคะ ก็หมายเท่ากับนะคะ เสร็จแล้วรวมรายรับ เอาช่อง รวมเงินค่ะ ลบด้วยส่วนลด นะก็คือเอาช่องรวมเงินลดด้วยส่วนลด 2% นะคะ จะได้เท่ากับ F2 ลบ G2 Enter ค่ะ นะคะ ดับเบิลคลิก นะคะ แล้วก็ Auto Run สูตรมาเลยนะคะ ผลลัพธ์ก็จะได้ แบบนี้นะคะ อันนี้นักเรียนได้ตัวเลขพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองไปฝึกทำนะคะ โดยการ คำนวณด้วยฟังก์ชันที่ครูแนะนำไปนะคะ แล้วครูจะ ปรับช่องนิดหนึ่งนะคะ คลิกขวาแล้วก็ ครูเพิ่ม ความสูงของแถว 16 แล้วกันนะคะ กว้างนิดหนึ่ง นะคะ ก็จะดูไม่แน่นจนเกินไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ